Yeah, like hold on. Yeah, bet you know I'm on star. Like how I get you on my mind. I don't know what to do, she been coming on my ball. Like สำหรับผมเธอคือ star. Like สำหรับผมเธอคือยา Like แต่ว่าเธอไม่อยู่ เธอไม่อยู่ให้ผมรัก เธอไม่อยู่ให้ผมกอด Like she call me cat best friend. เธอมองผมเป็นที่พักแต่ผมทักหาตลอด One one day we gon' change it. เพราะนั้นฉันไม่ได้พัก think about business คนมีแต่ลีนที่ผมรักมันไม่ step me กูเพิ่งจะได้คิดว่า God now I used to get all they sipping on sell ไม่กิน Hennessy. Yeah, oh God ผมขอให้เธอหาคนที่ better me แล้วผมคิดว่าคนนั้นน่ะมันคงไม่มี สุดท้ายเธอมาผมไล่ผมมันคนไม่ดี Yeah, and I got some gun in my pocket. Period bell มึง I know how we rock it. I see pussy young and just wanna jump in. God damn, I say oh you can't pop me like กูไปถามใครเขาบอกมึงก็จอบเหมือนกันหมด วันไหนที่กูรวยเสื้อผ้ากูต้องมีเบนทำไมมึงยังไม่ดังเพราะว่ามึงเป็นกบฏด่ามึงไม่ต้องใช้สมุดมาจด Pussy จะไว้โซหลุดระบบพูดอะไรก็จะเชื่อขนาดเด็กยังไม่เคารพทำเหี้ยอะไรก็ไม่เทมเป็นตลกไปหมด
กูเสียมาเยอะมากกว่าที่กูจะได้ กูจะมีวันนี้มันไม่ได้ง่าย ไปหนึ่งวันที่กูไม่ได้กลับบ้าน แต่ก็เพื่อพ่อแม่กูจะอดตายได้ ไม่มีใครเลยสักคนที่มันอยู่ มีเพียงแค่โบแล้วก็กูตอนร้องไห้ กูนั้นยังเห็นว่ามึงทอกินอมี มึงนั้นมันเฮียตอนเจอหน้ากูไม่ไหวเพราะคำพูดนั้นมันหยุดกูไม่ได้ความสำเร็จมันยังห่างและไม่ใกล้ แม่กูยังรอวันที่กูเอาเงินกลับไปที่บ้าน ทุกๆคนเนี่ยก็รู้มันไม่ง่ายและจะให้แพ้ทุกอย่างมันก็คงจะไม่ใช่ คนที่มันปลอมควรจะเกะเอามาเด็กนั่นก็เทยาโพโฟแล้วก็เมคถ้ามึงแจ็ควิดโพพวกมึงไปไกลเต้นก่อนจะพูดออกจากปากทุกๆคำไม่ต้องคิด ถ้ามึงกวนตีนมึงจะโดนกู diss กูไม่ได้แค่ถ้ามึงบอกกูไม่ฟีโฟกูเป็นความหมายทุกๆครั้งที่กู spit
Yeah, bet you know I'm on star. Like how I get you on my mind. I don't know what to do, she been coming on my ball. Like สำหรับผมเธอคือ star. Like สำหรับผมเธอคือยา Like แต่ว่าเธอไม่อยู่ เธอไม่อยู่ให้ผมรัก เธอไม่อยู่ให้ผมกอด Like she call me cat best friend. เธอมองผมเป็นที่พักแต่ผมทักหาตลอด One one day we gon' change it. เพราะนั้นฉันไม่ได้พัก think about business คนมีแต่ลีนที่ผมรักมันไม่ step me กูเพิ่งจะได้คิดว่า God now I used to get all they sipping on sell ไม่กิน Hennessy.